สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว ห้า ปีนักษัตร ดวงบวก บัญชีแล่นฉิว คลิปนี้นะคะ แอดมินจะชวนเพื่อนๆทุกท่าน มาร่วมเปิดดวง ห้า ปีนักษัตรกันค่ะ ที่มีเกณฑ์ว่าช่วงนี้การเงินบัญชีนะคะ แล่นฉิวกว่าเพื่อนค่ะ จะมีปีนักษัตรไหนบ้างนั้น ตามแอดมินมาชมกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่ปีนักษัตรแรกเลยค่ะ ท่านที่เกิดปีฉลู เดือนนี้คนที่ทำงานในแวดวงราชการ การบริหาร การสอบแข่งขันจะราบรื่นนะคะ คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูคู่แข่งได้อย่างสบาย มีโอกาสได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน ได้เลื่อนขั้นสูงขึ้น การบริหารเสน่ห์ในที่ทำงาน ช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะมีโอกาสจะบานปลายกลายเป็นรักสามเส้า หรือเกิดเรื่องผิดทำนองคลองธรรม ส่งผลเสียวุ่นวายตามมาได้ ให้ระวังศัตรูหรือมีคนจ้องเล่นงาน คนคิดคดโกงหาช่องทางที่จะหักหลังคุณ สุขภาพเจ็บป่วยอาหารเป็นพิษ และยังมีเกณฑ์เข้ารับการผ่าตัดด้วยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดปีขาลค่ะ ช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี การค้าการขายมีกำไร ตัวคุณเองมีความเป็นผู้นำ มีอำนาจ มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้างาน ส่งผลดีกับคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการทหาร ตำรวจ งานที่ช่วยเหลือสังคม การเจรจาติดต่อดำเนินไปอย่างราบรื่น ถ้าเป็นคุณผู้ชาย มีบุตรในช่วงนี้ก็จะได้เด็กฉลาด ส่วนถ้าเป็นคุณผู้หญิง ให้ระวังคู่ครอง จะสร้างปัญหามาให้ ด้านพี่น้องเพื่อนฝูง อาจมีปัญหาขัดแย้ง เพศตรงข้ามทำให้คุณเสียหายได้นะคะ มาถึงท่านที่เกิดปีเถาะค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งอำนาจและความรับผิดชอบที่มากขึ้น โดยเฉพาะใครที่ทำงานรับราชการ หรือมีการสอบคัดเลือก คุณจะสามารถผ่านไปได้อย่างสบาย ช่วงนี้คุณมีกำลังวังชา มีความกระตือรือร้น และความสามารถที่ดีเยี่ยม มีการวางแผนแยบยล ด้านคุณผู้หญิงมีโอกาสพบรักกับคนต่างชาติหรือคนต่างถิ่น แต่จะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันในระยะแรก ต้องไปไปมามาหรือคู่รักของคุณอาจมีเหตุให้ต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน การเงินเดือนนี้ใช้จ่ายค่อนข้างคล่องตัว เงินทองเข้ามา มีโชคมีลาภติดไม้ติดมือ อาจจะซื้อหวยนิดๆหน่อยๆ พอให้ยิ้มได้นะคะ มาถึงท่านที่เกิดปีมะโรงค่ะ เดือนนี้การทำมาค้าขายมีกำไร ทำธุรกิจแม้จะเจออุปสรรคแต่จะสำเร็จแน่นอน การเงินดี คุณจะได้เงินก้อนใหญ่โดยไม่คาดฝันจากโชคลาภหรือลงทุนเอาไว้แล้ว จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ คุณจะมีช่องทางในการทำมาหากิน มีเทคนิคพลิกแพลงในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น แต่จะมีคู่แข่งก้าวเข้ามาแบบรวดเร็ว ยิ่งโลกโซเชียลแล้ว ต้องทำการค้าที่ทันต่อสถานการณ์ จึงจะได้เม็ดเงิน คุณเองก็ตัดสินใจทำอะไรอย่างเด็ดขาดและฉับพลัน ครอบครัวอบอุ่นจากการที่มีวงศาคณาญาติเพิ่มขึ้น ถ้ายังโสดอยู่จะมีคนสนใจและชื่นชอบ หากมีครอบครัวแล้วมีโอกาสได้บุตร สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ มาปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดปีมะเส็งนะคะ เดือนนี้ชีวิตราบรื่นมากขึ้น หลังจากที่วุ่นวายมาตลอด การเงินมีเข้ามามากขึ้น จากแนวความคิดใหม่ๆของคุณ บวกกับความขยันหมั่นเพียร คนรักก็ช่วยเหลือแบ่งเบา ด้านภาระหน้าที่การงานได้ดียิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะทำงานทำการมากขึ้น เพราะผู้ใหญ่ให้ความสำคัญ และมอบทั้งอำนาจตำแหน่งหน้าที่ให้กับคุณ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มาจากความสามารถเฉพาะตัวของคุณเอง การช่วยเหลือคนรอบข้างของคุณโดยไม่หวังผลตอบแทน ก็จะไม่เสียเปล่า ผลที่ได้รับจะส่งผลกลับมาหาคุณทันที ความรักคึกคักดี จากการที่มีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจชอบพอ เสน่ห์แรงดีแท้เลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ห้า ปีนักษัตรที่มีเกณฑ์ดวงบวก บัญชีเงินแล่นฉิวกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ